เออไปเอาก่อน เอาไปแล้วก็จะรุ่นเอาไปเย็นเย็น หลังตู้เย็น เอาน้ำให้ผมน้ำให้ลูกด้วยเอาเดี๋ยว เออ เออโอเคโอเค อันนี้ทิ้งนะอันนี้ทิ้งนะ เอาตอกใส่ให้มันตอกใส่เนี่ยงั้นยกอ่ะ ยกอ่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆสมาชิกนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ วันนี้น้องแอดนะคะ ก็ขอพรนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ พี่ๆวันนี้ขอพรหลวงพ่อรวยนะคะ ขอให้หลวงพ่อรวย
ตบมือแล้ว
ประทานโชคลาภให้นะคะ วันนี้น้องแอด ไปตลาดนัดนะคะ พี่ๆก็เลยร่วมทำบุญนะคะ กับทางวัด ทางวัดก็เลยให้ พระหลวงพ่อรวยมานะคะ พี่ๆวันนี้น้องแอดก็เลย ถือโอกาสนะคะ มาขอพรหลวงพ่อรวยนะคะ
พ่อกินข้าว
ขอโชคลาภนะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกแล้วก็สาวออนนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ เพราะว่า ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ จะกลับบ้านกันนะคะ ขอให้ หลวงพ่อรวยนะคะ เมตตานะคะ ขอให้เลขธูปหลวงพ่อรวยนะคะ ออก ลาวพัฒนานะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ พี่ๆเนาะ เดี๋ยวรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอรับชมไปพร้อมๆกันนะคะ งวดที่แล้วนี่ผลออก 75 นะคะ งวดนี้ มา 8 แล้วก็ 5 นะคะ อีกแค่ตัวเดียวนะคะพี่ๆเดี๋ยวรอรับชมนะคะ วันนี้น้องแอดนะคะก็ได้หลวงพ่อรวยนะคะ พี่ๆมาบูชานะคะ เป็นองค์ น้องแอดร่วมทำบุญนะคะ กับทางวัดนะคะ ทางวัด น้องแอดร่วมทำบุญ100 บาทนะคะ ทางวัดก็เลย ให้พระมานะคะ เป็น พระหลวงพ่อรวยนะคะ พี่ๆ เป็นพระองค์ที่น้องแอดอยากบูชานะคะ น้องแอดคิดว่าน้องแอด อยากจะไปกราบไหว้แล้วก็บูชานะคะ ที่วัดหลวงพ่อรวยนะคะ แต่ยังไม่มีโอกาสนะคะ วันนี้ ถือว่าน้องแอด ได้ร่วมทำบุญกับทางวัดแล้วก็ได้หลวงพ่อรวยมานะคะพี่ๆเหมือน เพราะว่าน้องแอดไม่รู้นะคะว่าตอนที่น้องแอดนะร่วมทำบุญเนาะน้องแอดจะได้พระองค์ไหนนะคะเพราะว่าน้องแอดไม่ได้ว่า อยากได้อะไรแต่ทางวัดคือเขาให้มานะคะอันนี้ เพราะน้องแอดก็ร่วมทำบุญเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปวัดนะคะพี่ๆก็เลยร่วมทำบุญ วันนี้เข้ามาตลาดนัดนะคะก็เลย ร่วมทำบุญไปนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะคะโชคดีขอให้มีโชคมีลาภนะคะขอให้ หลวงพ่อรวยเมตตานะคะให้มีเงินมีทองนะคะเติมค่าน้ำมันกลับบ้านนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะพี่ๆเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะมีโชคมีลาภนะคะขอให้ มีกินมีเก็บนะคะขอให้องค์ปู่เมตตานะคะหลวงพ่อรวย อีกตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นตัวไหนวันนี้ ฮานอยนะคะท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางน้องแอดนะคะฮานอยวันนี้บอกเลยปังมากรูดเม็ดเดียวที่2นะคะเข้าไปแล้ว4นอยนะคะพี่ๆแล้วก็มาเม็ดเดียวในกลุ่ม26ด้วยนะคะฮานอยวันนี้ สำหรับลาววันนี้นะคะก็ตรงกับวันพระนะคะน้องแอดมีโอกาส มาจุดธูปนะคะขอพรนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็รอลุ้นกันนะคะพี่ๆเนาะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะคะ
เปิดตู้เย็นไปเคยหาขวดเอ็มร้อยจ้ะ
อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวรอลุ้นกันนะคะพี่ๆหลวงพ่อรวยนะคะพี่ๆท่านใด
ให้ยายดูดิ
มีท่านใดบูชาหลวงพ่อรวยมาไว้หรือเปล่าเนาะ น้องแอดคิดว่าน้องแอด โชคดีนะคะเพราะว่าน้องแอดตั้งใจว่าน้องแอดอยากบูชาหลวงพ่อรวยนะคะแต่ยังไม่มีโอกาสแต่วันนี้มีโอกาสนะคะก็ ขอพรหลวงพ่อรวยนะคะ
กินให้ดีกินข้าว
ตัวสุดท้ายนะคะน้องแอดขอลาวพัฒนานะคะพี่ๆ
เอานก
ลาวพัฒนาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะวันนี้ขอให้โชคดี ทั้งสาวโอนแล้วก็พี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมนะคะขอให้ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภนะคะมีเงินมีทองนะคะมีเงิน กลับบ้านสงกรานต์นะคะเพราะน้องแอดขอนะคะน้องแอดขอหลวงพ่อรวยนะคะขอให้ มีโชคมีลาภนะคะจะได้มีเงินกลับไปหาพ่อแม่นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
ฟังข้างๆห้องกูโยนในใต้บอก
อีกตัวหนึ่งนะคะพี่
ในเท้า
อีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นนะคะเดี๋ยวน้องแอดขอ ดูก่อนนะคะพี่ๆอีกตัวหนึ่งไม่ค่อยชัดนะคะพี่ๆ อีกตัวหนึ่งเป็นตัวไหนเนาะพี่ๆทำไม ออกมาไม่ชัดเลย ชัดที่สุดคือ8กับ5นะคะแต่ตัวสุดท้ายนี่ไม่ชัดนะคะพี่ๆโอ้ เป็นตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวสุดท้ายไม่ชัดค่ะพี่ๆ
ดี โน่นสาอะไรตีหมด
น้องเอสไม่แน่ใจนะคะพี่โปรดใช้วิจารณญาณนะคะชัดที่สุดคือ8กับ5นะคะตัวสุดท้ายนี่ไม่ชัดจริงๆนะคะพี่ๆเนาะ
ดี รออยู่
น้องเอสก็แปลไม่ออกนะคะว่าจะเป็นตัวไหน
โอ้ตาดี
ก็ขอให้พี่ๆสมาชิกนะคะที่เข้ามารับชมนะคะโชคดีนะคะขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะเอาเฉพาะตัวที่เห็นก็แล้วกันนะคะพี่ๆเพราะว่าตัวสุดท้ายนี้เขาไม่ชัดนะคะพี่ๆแต่วันนี้น้องแอดคิดว่าน่าจะมี2ด้วยนะคะเพราะว่าฮานอยไหล4นอยเลยนะคะวันนี้น้องแอด
อะไร
วิ่งรูดเม็ดเดียวที่2นะคะก็เข้าฮานอยไป4นอยเลยนะคะตั้งแต่รอบเฉพาะกิจเลยนะคะ ถึงรอบ VIP รอบ VIP ก็ยังมา2นะคะวันนี้ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้นะคะตัวเด่นนะคะ เห็นชัดที่สุดคือ8กับ5นะคะตัวสุดท้ายไม่ชัดนะคะน้องเอสก็ไม่รู้ว่าจะไปให้ตัวไหนนะคะเพราะว่ามันไม่ชัดเนาะก็ขอให้พี่ๆนะคะโชคดีนะคะขอให้ หลวงพ่อรวยเมตตาลูกหลานด้วยนะคะขอให้เลขธูปหลวงพ่อรวยนะคะออกลาวพัฒนา ให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภมีเงินมีทองกลับบ้านนะคะสำหรับแนวทางวันนี้นะคะลาวพัฒนาก็ย้ำนะคะว่าเป็นแค่ แนวทางนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะน้องแอดมีเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไว้เจอกันใหม่ใน คลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีน้องแอดขออนุญาตลงไลฟ์นะคะขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีค่ะ
ครับพ่อป้อน